สวัสดีครับนักเรียน เป็นไงกันบ้าง รู้ไหมว่าที่ครูก๊อต รำเพลงเมื่อกี้คือเพลงอะไร เพลงที่จบไปคือเพลงเต้ยโขง นะ แล้วลองเดาซิเสียงดนตรีที่นักเรียนได้ยินน่ะ มันคือเสียงดนตรีอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบได้ไหม เสียงที่ดนตรีได้ยินไปก็คือเป็นเสียงอังกะลุง เพลงเต้ยโขงถ้านักเรียนท่องโน้ตได้ นักเรียนไม่ได้ว่าจะตีได้แค่ระนาดที่ครูก๊อตเคยตีไปครั้งที่แล้วแต่สามารถไปเล่นกับเครื่องดนตรีอื่นได้ และวันนี้ ครูก๊อต ก็จะมาทำ เพลงเต้ยโขงให้นักเรียนคือการต่อโน้ตเพิ่มจากครั้งที่แล้ว พร้อมกันหรือยัง นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วท่องโน้ตกันเลยไหม ถ้าพร้อมแล้ว ท่องโน้ตกันเลยแล้วกัน นะ อันนี้คือ เพลงเต้ยโขง ครั้งที่แล้วนักเรียนได้โน้ตตัวอะไรไปบ้างจำได้ไหม ครั้งแล้วโน้ตเพลงที่นักเรียนได้มีตัวอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาทวนกันนะดูซิยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า นะ ครั้งแล้วที่ครูก๊อตให้ไปท่องก็คือ มีลา ซอน มี ลา ซอน ได้ไหมอีกรอบหนึ่งนะ ลาซอนมี ลา ซอน ได้ไหม วันนี้ โน้ตที่ครูก๊อตจะเพิ่ม ก็คือ มีตัว โด ลา ซอนมีลา อันนี้คือจบหัวเพลงเต้ยโขง นะจบหัวเพลงเต้ยโขงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวไปอย่างช้าๆไม่ต้องรีบนะพร้อมหรือยัง นะ วันนี้ที่ครูก๊อตมาเพิ่มมีตัว โด ลา ซอน เอาแค่3ตัวก่อนนะครับนักเรียนเอาแค่3ตัวก่อนนะ โด ลา ซอน เป็นไงบ้างได้ไหมอีกรอบหนึ่ง โด ลา ซอน หลังทีนี้ลองเอาตั้งแต่แรกจนมาถึงที่ครูก๊อตต่อไปเมื่อกี้โดลาซอนนะตั้งแต่เอาเริ่มตั้งแต่ลามาเลยนะ ลาซอนมีลา ซอนโดลาซอน อีกรอบไหมนักเรียนอีกรอบแล้วกันนะ ลา ซอนมีลาซอนโดลาซอน ได้ไหม แล้วก็ครูก็ขอเพิ่มอีก2ตัวโน้ตสำหรับวันนี้ นะ มี ลาได้ไหมได้ไหมลูก ท่องตามครูก๊อตนะ มี ลา เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้พออันนี้คือจบหัวเพลงเต้ยโขงแล้วนะลูกเดี๋ยว เริ่มตั้งแต่แรกมาใหม่นะไปอย่างช้าๆนะลูกนะไปพร้อมครูก๊อตเลย ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลา อีกรอบหนึ่งนะลูก ลา ซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลา อ้าวสำหรับวันนี้แค่นี้พอแล้วครูก๊อตขอให้นักเรียนกลับไปท่องทุกวันแล้วนักเรียนจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย